สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้วันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2567 3 ทุ่มครับช่องตองพรพรหมครับ ก็มาพูดคุยมาบอกท่านผู้ชมทางบ้านครับว่า เงินหมื่นเฟส2เงินถึงมือประชาชนแน่นอน อันนี้ก็เป็นคำพูดคำกล่าวของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวและผู้สื่อข่าวก็ ในแต่ละช่องข่าวต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลักทีวีดาวเทียม เฟซบุ๊ก YouTube ก็ลงข่าว นี้ ในสัปดาห์ที่แล้วมานะครับ สถานีโทรทัศน์สื่อทีวีดาวเทียมลงข่าวไปแล้วนะ โดยเขาเปิดเผย ถึงคำพูดของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่พูดกับผู้สื่อข่าวว่า รัฐบาลยังเดินหน้าแจกเงินหมื่นนะครับ โดยเฟส2เงินจะถึงมือประชาชนแน่นอนนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยอย่างนั้นนะครับซึ่ง เฟส1เขาแจกเป็นเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารไปแล้วก็มีผู้พิการและผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โอนเข้าบัญชีไปแล้วแล้วก็มีการโอนเก็บตกไปแล้วเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2567 โอนครั้งที่ 1 นอกจากนั้นยังมีคนยังไม่ได้เงินอยู่ ก็จะมีการโอนเก็บตกให้ครั้งที่ 2 ในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับถ้าหากว่ายังใครยังแก้ไขไม่เสร็จด้านบัตรประจำตัวคนพิการทำนองนี้ครับหรือใครยังแก้ไขไม่เสร็จด้าน บัญชีพร้อมเพย์สำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็แก้ไขกันต่อไป หาก ไม่ได้รับโอน รอบเก็บตก 21 พฤศจิกายน 67 ก็จะโอนเก็บตกครั้งสุดท้าย 19 ธันวาคม 67 มีการโอนเก็บตกให้ถึง 3 ครั้งนะครับ ถ้าโอนเก็บตกให้ 3 ครั้งแล้วยังไม่ได้รับเงินอยู่รัฐบาลก็จะเลิกโอนในกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินเพราะ ถือว่าท่านไม่ประสงค์รับสิทธิ์เพราะรัฐบาลก็แจ้งว่าให้แก้ไขอย่างนั้นอย่างนี้มาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับโดย ผู้ที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการก็ต้องไปทำนะครับหรือคนมีบัตรประจำตัวคนพิการแต่บัตรหมดอายุก็ต้องไปทำใหม่ ไปต่ออายุบัตรทำนองนี้แก้ไขให้ทัน ก็ยังเหลือเวลาโอนซ้ำอีก 21 พฤศจิกาและ 19 ธันวาในกลุ่มผู้พิการในกลุ่มผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องบัญชีธนาคารยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน 13 หลักก็ไปผูกให้เรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับก็จะได้เงินรอบเก็บตกใน 21 พฤศจิกาหรือถ้ายังไม่ได้ 21 พฤศจิกาก็จะได้ 19 ธันวากันต่อไปอันนั้นเฟส 1 ได้เป็นเงิน สามารถถอนเป็นเงินสดมาใช้ได้ส่วนเงินหมื่นเฟส 2 จะจ่ายเป็นเงินสดหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเงินดิจิทัลทั้งหมด หรือว่าจะเป็นเงินสดบางส่วนเงินดิจิทัลบางส่วนอันนั้น นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ขอเปิดเผยรายละเอียดหลังมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนซึ่งคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นประธานคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนจึงจะมีรายละเอียดบอกว่าจะได้เป็นเงินสดทั้งหมดหรือเปล่าหรือจะเป็นเงิน ดิจิทัลครึ่งหนึ่งเงินสดครึ่งหนึ่งหรือจะเป็นเงินดิจิทัลทั้งหมด ก็ต้องรอฟังการเปิดเผยของรัฐบาลหลังมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ว่านายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ย้ำเสมอว่าการแจกเงิน เฟส2นี้ยังเดินหน้าต่อไปแน่นอนเงินจะถึงมือประชาชนแน่นอนส่วนได้วันไหนอะไรยังไงก็ต้องรอฟังข่าวหลังมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็เป็นการเปิดเผยของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับนอกจากนี้นะครับก็มีพี่น้องประชาชนร้อนใจ ก็ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้แล้วเมื่อไรจะได้ตรวจผลสักทีนี่แหละครับก็รอตรวจผลกันนะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็เปิดเผยว่าจะมีการประกาศผลไวๆนี่แหละต้องหลังประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนนะครับในขณะเดียวกันคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็มีนะ คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐลงไม่ทันมันหมดเขตไปแล้วอย่างนี้นะครับนอกจากนั้นคนไม่มีโทรศัพท์ก็ยังไม่ได้ลง นะ นอกจากนั้นคนที่ ไม่ใช่คนพิการไม่ใช่คนได้รับสิทธิการแห่งรัฐและเป็นคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐมาก่อนอันนี้ก็ต้องรอลงทะเบียนครับ ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็บอกว่า รัฐบาลจะประกาศวันให้ลงทะเบียนกันต่อไปนะครับซึ่งผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐก็ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าประสงค์อยากจะได้เงินหมื่นก็ต้องลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดโดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะให้ลงทะเบียนที่ธนาคารธกส.ธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์นี่แหละครับ วันสำหรับ ให้เดินทางไปลงทะเบียนนั้นยังไม่ได้ระบุยังไม่ได้กำหนดเพราะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวก่อนหน้านี้ว่า จะมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจกันก่อน เสร็จแล้วก็จะได้กำหนดวันลงทะเบียนต่อไปเมื่อได้กำหนดวันลงทะเบียนแล้วก็จะประกาศประชาสัมพันธ์ให้มีการลงทะเบียนต่อไปซึ่งไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่ลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์ เช่นผู้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้แล้ว เมื่อตรวจผลการลงทะเบียนแล้วปรากฏว่าได้รับสิทธิ์นะครับ หรือ คนที่กำลังจะลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนี่แหละ เมื่อลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนแล้วพอประกาศผลแล้วปรากฏว่าได้รับสิทธิ์ นี่แหละท่านเปิดเผยว่าเงินหมื่นเฟส2นี่จะถึงมือทุกคนแน่นอนถ้าท่านเป็นผู้ลงทะเบียนแล้วและได้รับสิทธิ์ นะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ช่องตองพรพรหมก็มาสรุปย้ำให้ฟังว่า นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็เปิดเผยว่า จะมีการดำเนินโครงการแจกเงินหมื่น เฟส2อย่างแน่นอนและเงินจะถึงมือประชาชนแน่นอนถึงเมื่อไหร่อย่างไรรอติดตามข่าวหลังประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจกันต่อไปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ